เมาฉ่ำยำบันเทิง
ขนหัวลุกเลยค่ะเมื่อเก่ง ธชยได้รับของจากแฟนคลับแต่เปิดออกมาถึงกับช็อกเจอสิ่งของอัปมงคลมาเต็มซึ่งจะเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวเราไปชมคลิปนี้กันเลยค่ะ เล่นเอาใจหายใจคว่ำไปตามๆกันเลยค่ะเมื่อนักร้องหนุ่มที่มีสไตล์เป็นของตัวเองอย่างเก่ง ธชยออกมาโพสต์ภาพของในกล่องปริศนาที่ได้รับมาจากแฟนคลับซึ่งภายในกล่องมีเครื่องบูชาเซ่นไหว้เช่นพวงมาลัยสีแดงดอกไม้แห้งเหรียญโปรยทานและเทียนสีแดงพร้อมกระดาษที่แนบมาด้วยเขียนว่าแทนคำขอบคุณโดยเจ้าตัวรีบออกมาโพสต์ภาพแจ้งแฟนๆถึงกล่องปริศนาระบุว่าทุกคนครับเหมือนผมจะโดนทำของใส่ครับกำลังไปหาอาจารย์เชียงเดี๋ยวมีความคืบหน้ายังไงจะอัปเดตให้ฟังครับงานนี้เมื่อโพสต์ดังกล่าวได้แชร์ออกไปต่างก็มีชาวเน็ตหลายกลุ่มเข้ามาคอมเมนต์เป็นห่วงเป็นห่วงเก่ง ธชยและตั้งคำถามว่าสิ่งนี้คือคุณไสยหรือไม่ท่ามกลางกระแสสังคมที่เกิดขึ้นล่าสุดเก่ง ธชยก็ได้ออกมาอัปเดตสิ่งที่เกิดขึ้นโดยระบุเอาไว้ว่าชี้แจงจากเหตุการณ์โพสต์โดนทำของล่าสุดครับก่อนหน้านี้มีพัสดุปริศนาส่งมาให้ผมบอกว่าจากแฟนคลับคุณธชยโดยเส้นทางของพัสดุคือส่งไปที่เรือนพระปัณณวิทย์ของอาจารย์เชียงแล้วเขียนหน้ากล่องว่าฝากให้คุณเก่ง ธชยนะคะต้องอธิบายว่าก่อนหน้านี้มีแฟนคลับเก่งส่งของไปที่เรือนพระอาจารย์เชียงแล้วฝากให้เก่งมีหลายท่านหลายครั้งเคสนี้ไม่ใช่เคสแรกจึงไม่ได้รู้สึกแปลกหรือเอะใจอะไรเก่งก็รับของแล้วเอากลับมาที่บ้านซึ่งวันแรกๆที่รับมาผมยังไม่ได้แกะเลยทันทีผ่านไปอาทิตย์2อาทิตย์เมื่อวานนึกครึ้มใจยังไงไม่รู้เลยแกะออกดูถึงกับตกใจเพราะในกล่องพัสดุนั้นมีดอกไม้แห้งเทียนสีแดงใช้แล้วเหรียญโปรยทานเศษปูนผ้าพันคอเสื้อลายขาวดำเสื้อขาวมีจุดแดงแต้มหลังคอ3จุดรูปพระพิฆเนศที่ตัดมาจากซองธูปกระดาษเขียนว่าแทนคำขอบคุณซึ่งด้วยความตกใจจึงบึ่งรถไปหาอาจารย์เชียงเมื่อถึงเรือนพระอาจารย์บอกว่าในความรู้สึกของอาจารย์ไม่มีอะไรเหมือนคนส่งเขาชอบเรามากๆแล้วส่งให้เฉยๆไม่ได้ทำของใส่อะไรแต่อาจารย์ก็ให้นำของนั้นไปทิ้งทันทีเพื่อความสบายใจเรื่องก็มีประมาณนี้ครับขอบพระคุณอาจารย์เชียงมากๆครับแต่จากเรื่องนี้ผมแยกออกเป็น2มิติคือ1มิติของความเชื่อคือมีเคสรุ่นพี่เก่งทางใต้ได้ของประมาณนี้ส่งมาที่บ้านเหมือนกันและหลังจากนั้นแกก็เสียแบบไร้สาเหตุเลยค่อนข้างจะตกใจและก็มีผู้คลุกคลีกับเรื่องราวเหล่านี้ทักข้อความมาว่ามีทั้งบอกว่าไม่มีอะไรและบอกว่าอาจจะมีอะไรซึ่งตัวเก่งคิดว่าเพื่อความสบายใจคงจะหาโอกาสไปทำบุญชุดใหญ่เพื่อความสบายใจของเรา 2 คือมิติของการส่งของให้ศิลปินคือผมต้องขอบพระคุณที่ส่งของให้ผมด้วยความรักอยากให้ผมได้ของว้าวๆแต่อันนี้อาจจะว้าวไปนิดนึงครับขอบพระคุณมากๆเลยนะครับหากผู้ส่งตั้งใจส่งแล้วเห็นโพสต์นี้รบกวนทักมาให้สบายใจหน่อยนะครับเช่นของหนูเองพี่เก่งไม่มีอะไรอะไรยังไงก็ว่าไปผมจะได้สบายใจเพราะก็ยังสงสัยว่าของที่ให้มาแทนคำขอบคุณมันเอาไปใช้ต่อยังไงครับเพราะเทียนก็ใช้แล้วดอกไม้ก็แห้งแล้วเหรียญโปรยทานอีกยังไงทักมาหาได้นะครับจะได้สบายใจสุดท้ายเรื่องราวนี้เป็นเรื่องราวของความเชื่อส่วนบุคคลผมเห็นคอมเมนต์ที่หลากหลายแตกต่างกันไป เรื่องการทำของมันมีจริงไหมยังมีอยู่ไหมไม่รู้เพราะอยู่ที่ความเชื่อของแต่ละบุคคลแต่สิ่งที่ควรมีอยู่และมนุษย์เราทุกคนควรพึงมีคือการคอมเมนต์แบบให้เกียรติผู้อื่นให้เกียรติในฐานะคนเป็นมนุษย์ด้วยกันเราสามารถอยู่ในสังคมที่มีความเชื่อหลากหลายได้เพียงเข้าใจว่าสังคมเรามีความเชื่อที่หลากหลายโดยไม่ได้ไปเปลี่ยนแปลงหรือ toxic ใส่คนที่คิดไม่เหมือนเราหรือเห็นต่างจากเราเพราะสารภาพว่าได้อ่านคอมเมนต์แย่ๆมันทำร้ายความรู้สึกผู้อ่านได้มากมายมหาศาลจริงๆนะครับใจเขาใจเราครับจะเชื่อก็ไม่ผิดหรือจะไม่เชื่อก็ไม่ผิดด้วยรักนะครับขอบพระคุณครับใดๆแล้วเกือบมีเรื่องไปเล่าใน The Ghost แล้วเชียวครับพี่แจ็คเรียกว่าทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวสุดสะพรึงที่ทางเก่ง ธชยเจอมาค่ะแล้วลูกเพจข่าวสดล่ะคะคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้ลองคอมเมนต์กันเข้ามาดูได้นะคะ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 22 ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ